เป็นแถวตรงดีมาก เดี๋ยวว่าครึ้งเสือกวัดเลย ย้ำมาหมองนี้นี่ <laughs> ผุนสูงถ่วมหัว
สูงก็เอื่อยอีกอะเอื่อย160อะ
<laughs> โอ้ย
แบบสูง
พริกยังกัน
พริกพันปีว่าสันชายาเพิ่น
บึงเหงา อันนี้ก็จะเป็น ไอ้กระชายนะคะ
แต่ว่าสิเอาไปใส่แดดสิเป็นหยังลูก
เตรียมที่จะเอาไปลงดินนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น เบี้ยมะละกอค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวน พี่ตาสวนอะไรนะ สวนบ้านนานะคะ พิกัดไร่ใต้อำเภอพิบูลเนาะ โซนนี้เราจะ มาดู เป็นหม่อนนะคะ พันธุ์ เชียงใหม่ ดกมากนะคะ จะเก็บผลสดขายนะคะ แล้วก็เอาไปแปรรูปเนาะเป็น น้ำหม่อน แล้วก็เอาไปปั่นนะคะ น้ำหม่อนนี่แบบดื่มแล้วสดชื่นมากนะคะทุกคนที่สำคัญนะคะ มันมีประโยชน์เยอะมากค่ะ หม่อนเนี่ย ดกจริงๆค่ะ ลูกดกมาก อันนี้เป็น โซนหม่อนนะคะ มันจะมีโซนผัก อยู่ด้านหลัง อันนี้เรามาดูหม่อน นี่ต้องเดินก้มหน่อยนะคะเพราะว่า เขาทำเป็นอุโมงค์แล้วทีนี้มันต่ำเนาะ เราก็ต้องแบบ ก้มๆไป นะคะ โอ้ เดี๋ยวเราจะ สุกเยอะมากนะคะ ลองชิม หวานค่ะ รสชาติหวาน นี่ ค่ะ มืด นะคะ ปาด ดูกิ่งนะคะ มันโน้มลงมาถึงดินเลยอะค่ะ ดกมาก ทุกคนดูความดกของนางนะคะ ดกทุกกิ่งนะคะ โอ้ยทุกคน เสียดายมากอ่ะ มันร่วง ลงพื้น เก็บไม่ทันเนาะ อันนี้ยังไม่สุก อุ้ย ดกมาก มาชมสวนได้นะคะ ที่ อำเภอพิบูลนะคะ จังหวัดอุบล ดกดก
เขาแปลงนี้เราสิเฮ็ดเป็นแบบเหมือนของเกาหลีเกี่ยวสองครั้งแล้ววะ เราสิเกี่ยวให้มันได้สองครั้งเขาบ้านเฮาเกี่ยวเทื่อเดียวแต่ว่าตัวนี้เราสิเฮ็ดเป็นแปลงทดลองเกี่ยวสองครั้ง
เป็นแถวตรงดีมาก เดี๋ยวว่าครึ้งเสือกวัดเลย <laughs> ดิละ
เอาหมวกมากคือบ่ใส่วะ
เออ ในรถ หมวกอยู่ในรถ
จะมีหญ้าหวานอิสราเอล มีกล้วย มีหมาก มีบักเขียพวกนี้จะเป็นพืชระยะสั้นตัวที่เขาเกี่ยวไว้จริงๆอ่ะคือหมาก
ผสม
คาเหลืองนี่ก็เป็นตัวทำเงินดี ขายได้ทั้งปี หญ้าหวานนี่ก็เหลือจากให้วัวแล้วก็เกี่ยวขาย ตามละ10 บาท
นี่วะหมาก
ไปเฮ็ดเราเฮ็ดอุโมงค์ทัวไปเบิ่งเราเฮ็ดอุโมงค์ทัว
หมากพันธุ์หยังเตี้ยบ่
น่าจะมาเสียมากเลยบ่ฮู้ตอนเอ่ยมาติดโซลาร์เซลล์วางเดือนก่อนๆมันยังขาดฝ่ามือนี่เบิ่งที่แล้วมันขึ้นไว ขึ้นแบบมีพิการแฮงแบบไวแฮง ถ้าแถวนั้นต้นซ้ำคาหน่อยนี่ต้นซ้ำนี่หมากเพิ่น ผ่านไปเดือน2 เดือนขึ้นแบบเร็ว
อุ้ยขาวเพิ่นงามคักนะ
รู้จักกันกับเราย้อนโซลาร์เซลล์นี่ล่ะ อ้ายที่เล่ามาติดโซลาร์เซลล์ชวนเขามาเล่นก็เลยเพิ่นมาประสานมาให้มาประสานมาเจอกันกับทางนี้ เพราะเราอยู่ทางลาวเสือโคกมันมีทีมงานทางนี้อยู่แล้ววะเราก็เลยมายังรู้จักกัน ตรงนี้บ่แพง 18,000มั้ง
โซลาร์เซลล์ เอาไว้ใส่ในสวนนี่บ่
ตัวนี้ แม่นแล้วสิปั๊มน้ำ
อืม
นี่ไง
อ๋อเพิ่นปลูกหยังนี่น้อยๆอะ
กระชาย
โอ้ บ่ให้พื้นที่ว่างเลย
ไม่ เพราะว่า ตามอันนั้นค่าใหญ่กระชายก็ใหญ่ค่าก็จักหน่อยเพิ่นสิขุดออกไปขยายอีก
อืม
หัวกามเทื่อเดียวได้กินเบิดซุแนว
อีหยังอยู่กลางมันแก้ว
มันญี่ปุ่นบ่แม่นบ่อ้าย
มันญี่ปุ่นมันหวานญี่ปุ่น
มันหวานมันญี่ปุ่น
โอ้
ตัวนี้เป็นหน้าเขาตัวนี้เป็นปลากระไทย
อืม
มาขยายไว้สำหรับ ขายนำแล้วก็
ตะไคร้
สมาชิกผู้ใดที่เพิ่นอยากได้ก็แบ่งเพิ่นนำ ถ้ามีเพิ่นมี น่าจะว่ามั้ง มันบ่น่าจะ เพิ่นว่าเราว่ามันสิปลูกอยู่นี่นำไง เห็นกระหังแต่ บ่เห็นกระหังเลย ใส่ก่อแป้งหยาแล้ว ย่าไปทางพุ่น ไปไกลบ่ อ๋อ ไข่ยังไข่โพ่นบ่ โอ้ไข่ดินบ่ ไปมื้อเช้าเขาเจ้าพากันออนซอนบักเหมาก้อยเขาเจ้าทุ่งนึงเอาไปตำกินเที่ยงกัน ตำใส่กับปูหน่อยบ่ได้นอนแซ่บเนาะ
เอ้ย
น้ำลายไหลเดี๋ยวสิพาไปใส่กับปูหน่อยเดี๋ยว
เด็กกับปูหน่อยเนาะ <laughs>
นี่บ่แป้งยา
เราไปไสบัดนี้
ว่ามันไม่เคย ดำรง
อย่างประมาณ10 กว่าปี
10 กว่าปีนี่จะน่าจะปลูกของอย่างอื่นเสริมได้แล้ว25 ปีนี่ต้องตัด ปลูกได้ทุกอย่าง เพราะมันมีช่องว่างเหลือว่าง ปลูกปลูก ปลูกเป็นผลไม้ก็ได้ เอา
เอา
คนอยู่ใส่มือ
เออแล้วยังอยู่ไส
ดำรง มาจะใส่
เอ้า เข้าคือบ่พอ
เดี๋ยว เดือนก็ยังไม่ได้เขามา ตัด เพื่อถามมันขึ้นจังซั่นบ่ได้ ไป เพื่อเขาจะให้แรงตรง ถ้าแรงตรงมันจะ ไปแรง มันจะกระจายออกง่ายมันเสียง
อืม แต่ว่าบักหุ่งก็ใหญ่ไว้อยู่เดะมาลงวางวัน
เอาลงเม็ดบ่นะ
บ่
เอา
ออกจากขาหลุม
โอ้
ลงไปได้ประมาณ3-4มื้อเนาะแม่นบ่ที่เรามารอบก่อน
อิหยัง
ของหุ่ง
อืม
มันเริ่มหืด
กล้วยอีหยังนี่
กล้วยน้ำว้าใจหลวง
น้ำว้าวบ่หวาน
ว้าวประมาณ
ไม่ใหญ่แท้ คุณนะ
ลำต้น
อุ้ย
ขนาดนอได้นี่
ตัวหน่อยนี่ตัวหน่อยน้อยนี่
นอได้นี่
เออ
หุ่น โอ้ย
<laughs>
แต่ก็บูนแท้
ปาด
รุ่นนี้บ่มีลม
บุยบุยบุยอันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
โอ้
<laughs> พันธุ์อะไรอ่ะ <laughs> วาดเบิ่งเนี่ย
ตอนบ่
เบิ่งเบิ่งต้น
ยางว่าเบิ่งไก่ๆหน่วยใหญ่ๆ
ต้นกับหน่วย เบิ่งเนี่ยอุ้ย ตาพี่
ต้นใน
บ้านไม่รู้เลยนะคะ
อันนี้ว่าจริงว่าจะขยาย
ทูโทนนะคะ
บ่มีเวลาบ่
สองสี
จะส่วงหน้าแหละ
นี่ว่าบาง